ทางการศิลปินในทีมงานของสอนรามครับพี่น้อง
ช้างเอ๋ยมาเอ๋ยเอ๋ยช้างที่นั่ง ร้องสะพรัง พดพลัก เอ๋ยกันตนา เทวนาถวิมานเอ๋ยงามกระตา ประดับเครื่องคเชตรา เอ๋ยลังกากร
จตุรังคบาท เอยหยาดเยื้องยาง เหล่าเสนาสอนศักดิ์ เอยสลักสลอน คนละทางคนละมา เอยเข้ารานลอนไม่ย่อหย่อน เพื่อย่อเอย ต่อไพรี
คนธนู คนหอก ควงกอบกับคึกขนอง ร้องรักเอ่ยกระทิงรี ชมพูหมู่แฟน ล้วนแรงดีจะต่อตีพวกศัตรู คงรู้กัน
ซองเล ซองเลกระพุ้งยะเลสวยมอง ซองเล ซองเลกระพุ้งยะเลสวยมองเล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  ซอกกะแม่
สวยมองซอกซอกกะแม่ สวยมอง
เลเล เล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  เลเล เลเล เลเลเล
สำหรับคืนนี้ก็จะขอกราบขอบคุณพี่น้องหลายๆสถานที่นะครับ ไม่ว่าจะมาจากสมุทรสงครามครับพี่น้องชาว มหาชัย น้องเพชรบุรีครับราชบุรี และพี่น้องบ้านท่าพญาด้วยนะครับคืนนี้ก็ มาเป็นกำลังใจนะครับ และอีกหลายๆสถานที่ด้วยกันนะครับ งานนี้เป็นงานอุปสมบทนะครับ พระนางพระเทพ นะครับอยู่กรีฑานะครับอยู่นี่นะครับ